เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือว่าการรำจากนี้ชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามเดชราบหรือลูกท่าเรือ ไร่รำเสมอมอญให้กับพี่น้องได้ชมกันด้านหน้าเวที การฝึกสอนไม่ว่าจะเป็นการรำหรือการร้องก็จากพ่อครูมนรักเนกราบและแม่ครูดวงแก้ว วันพรุ่งนี้เช้าสามโมง องค์ราชบุตรนรสิงห์หน้าปาน พระองค์จะต้องเสด็จออกบวชเป็นพระราชกุศล ให้กับพระองค์ท่านสุรศรีราชาผู้เป็นพระบิดา เหตุการณ์ในท้องเรื่องหัวใจศิรา จะเป็นไปอย่างไรนะครับ สำหรับคืนนี้เป็นคืนแรกครับที่วัดโบสถ์หลวงพ่อโต ตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุม ศรรามยังแสดงพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนครับพี่น้อง เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง